ครับเราก็อยู่กับเชฟปูเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม อ่าเมนูอะไรครับวันนี้
มะม่วงหิมพานต์ ปลาทับทิมลุยสวน
ปลาทับทิมลุยสวนนะครับ ตอนนี้เอามะม่วงหิมพานต์ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลุยน้ำมันไปก่อนใช่ไหมครับ แต่มะม่วงหิมพานต์เราดูยังไงให้ให้พอดีกับการที่เราจะมาทำลุยสวนครับเชฟปู
เนี่ยพอดีแล้วเนี่ย
เอาลงแป๊บหนึ่ง
แต่ถ้าทำขายจริงมาใส่อย่างนี้ไม่ได้นะ
อืม ต้องเป็นอีกสูตรหนึ่งครับ
ต้อง น้อยกว่านี้
อืม น้อยกว่านี้หมายถึงน้ำมันใช่ไหมฮะ
ตัวเม็ดมะม่วง
อืม
พาสูง
อืม ต้องลดปริมาณลง
ใช่
อืม อ๋อ ไอไอสูตรข้อนี้ต้องมีด้วยใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ตั้งไฟอ่อนๆใจเย็น
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเวลาทอดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนิดนึง
ๆใช่
นะครับที่ หลายคนบอกว่าทอดทอดยังไงก็ได้จริงๆไม่ใช่เนาะคือคือเราจะรู้เลยเวลา
ถ้าไฟแรงมันก็จะสุกไหม้แต่ข้างนอกสุกแต่ข้างนอกข้างในมันก็ยังไม่สุก
อืมมันก็จะเป็น
มันก็จะไม่กรอบ
มัน เขาเรียกว่ามันจะเหม็นเขียวอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
เออ มันจะหนืด
อืม อ่ะเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวให้เชฟปู
มาดูอ่า
อ่า ทอดไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าคือ วิธีการดูว่าจะดูยังไงว่ามะม่วงสุก อ่ายังไง
เนี่ยเริ่มเหลืองแล้ว ได้ที่แล้วใช้ได้
เขาก็คือคือวิธีการดูว่าเม็ดมะม่วงสุกนี่ก็คือให้มันเหลืองใช่ไหมครับ
เนี่ยเขาเรียกว่าเหลืองสีทองเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นไฟอ่อนๆอืม โอเคครับ
ไปก็ทอดกุ้ง
อ่า อันนี้กุ้งแม่น้ำหรือกุ้งอะไรครับ อ๋อไม่ใช่ครับ เขาคือกุ้ง ต้องการทำอาหารเนี่ยก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเนาะเชฟปูเนาะ
ใช่ กับข้าวบางอย่างอันไหนไฟแรงได้อันไหนไฟ อ่อนแล้วเราต้องดูด้วยว่า อย่างทอดพวกเนี้ยจะมาไฟแรงไม่ได้เลยเนี่ย
อืม แล้วลักษณะการเลือกวัตถุดิบ อ่าอย่างอย่างกุ้งเนี่ยเรามีมีขั้นตอนหรือวิธีการเลือกวัตถุดิบยังไงครับ
มี แต่อันนี้เราก็ซื้อใน เกรดแบบ ต่ำลงมาหน่อยหมายความว่า มันกุ้งอะมันก็จะมีหลายขนาด
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเราซื้อแบบ
มาทำกินกันเอง
ถูกเออเราทำกินกันเองเราก็ซื้อถูกหน่อย
อ่า ครับ แต่ถ้าอย่างเปิดร้านเปิดอะไรก็จะเป็นอีกอีกเกรดหนึ่ง
ถ้าเปิดร้านเราก็ต้องใช้อีกเกรดหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าทอดในกุ้งสุกมันเป็นยังไง อันนี้กุ้งเริ่มใช้ได้ยังครับเชฟปู
ไม่ได้ครับ
ครับเนี่ยมาดูลักษณะของกุ้งนะครับ อ่าอาจจะออก เหลืองๆเหมือนกันครับ เป็นมะม่วงใช่ไหมครับ
ใช่
อืม ไฟอ่อนๆนะครับค่อยๆทอดใช่ไหมครับ
ต้องทอดไฟอ่อนๆทอดให้กุ้งมันกรอบถ้า ถ้ากุ้งไม่กรอบมันก็จะเหนียว
อืม
อันนี้ก็มาทอดปลา
โอเค นะครับ
ตอนทำ
อืม ครับตอนนี้ก็คือก่อนที่จะมาถึงขั้นตอนนี้ต้อง ยังไงบ้างครับเชฟปู
ก็ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาแล่แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็โรยเกลือไปหน่อยแล้วก็โรยแป้งอันนี้เรา
อืม
ทอดแป้งแห้ง
อืม
ไม่ใช่แป้งน้ำ
อืมครับ ถ้าแป้งน้ำจะเป็นยังไงบ้างครับ
มันจะ แป้งมันจะจับเป็นก้อน คือแป้งมันจะเยอะอ่ะ
อืม อืมครับท่านผู้ชม ลงไปแล้วนะครับ เป็นเมนูที่ขั้นตอนและรายละเอียดก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน นะครับแต่ก็เป็นมั่นใจได้เลยว่า เมนูเนี้ยเป็น เมนูที่หลายท่านชื่นชอบแน่นอนนะครับ
อืม
ก็เลยนำมา แลกเปลี่ยนกันนะครับวันนี้ให้กับ เอฟ ซี ได้ได้ดูรายละเอียด คือสามารถทำกินกันเองได้ที่บ้านเนาะเชฟปูเนาะ
ใช่ ทำกิน ทำขายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็ได้
อืม เราลองทำกินกันเองก่อนนะครับ แล้วก็ประเมิน แล้วก็ลอง นั้นก็
ใครอยากเอาไปลองทำทำได้ไม่หวง
อืม วันนี้เชฟปูนะครับ แจกสูตรนะครับ ท่านใดที่ดูก็ดูรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดเอานะครับ ว่า ขั้นตอนเป็นไงบ้างนะครับ นี่ อันนี้ปลาก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ อืม อันนี้ก็ทอด ชิ้นชิ้นปลา
เนื้อเนื้อปลาชิ้นปลา
อันนี้ปลาชิ้นปลาเนาะ โอเค
ปลาอะไร
ปลาทับทิม
นึกว่าปลานั่น
ปลาอะไร
แซลมอน
หืม
ปลาเพชร
เออที่อยู่เจ็ดปีอ่ะ
หืม
ปลาเค็ม
คือปลาอะไร ปลาในตำนาน
ที่อยู่มาเจ็ดปีแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ เอาปลาน้อง ปลาน้องตำนานนะ ถ้าอยู่เจ็ดปี เพราะตำนานต้องร้อยปีขึ้น นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเนาะ วิธีการทอดก็คือ
เออ
ไฟอ่อนๆ แล้วก็ให้ทอดปลาให้
เนี่ยเห็นไหมถ้าใช้แป้งแห้งมันจะสวย
อืม
แล้วมันก็จะไม่ไม่แป้งมันจะไม่เกาะแบบ
อืม นี่แหละข้อแตกต่างนะครับ ก็เคล็ดลับดีๆนะครับ ที่เชฟปูนำมาฝากเราวันนี้ครับ โอ้โหนี่นะครับ อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะเริ่มเริ่มแล้วปลาเริ่มเหลืองเริ่มนี่เห็นไหม
อื ม
เห็นไหม
สุดยอดสุดยอดเลยครับ
อันนี้คือทอดแป้งแห้ง
อืม
จะกรอบนอกนุ่มใน
อ่า
แต่ถ้าเราทอดแป้งน้ำอ่ะ แป้งมันจะไปเกาะที่ปลาเยอะ
อืม อันนี้เป็นทอดแบบแป้งแห้งนะครับ
อ่า
เนี่ยเห็นข้อแตกต่างแล้วครับ เนี่ยเคล็ดลับดีๆนะครับ
ใช่
จากเชฟปูตรงเนี้ย อืม
โอเคเรียบร้อย
ก็คือให้ให้สะเด็ดน้ำมันนิดนึงใช่ไหมฮะ
อืม
นี่เครื่องก็จะมีตะไคร้นะ
ปูอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้อยู่ การวางชิ้นปลาเนาะจัดเรียงชิ้นปลา หรือว่าเอาแบบนี้เลยพี่ปู
อืม
เอาไหมเนาะจัดเรียงดีกว่า
แค่นี้แหละจะดูแบบ คิดอย่างนี้
เออ อ่าน้ำตาลทราย แล้วก็
ผงนัว
ผงนัว fish salt น้ำปลา นะครับให้ เอฟ ซี ดูน้ำหนัก น้ำพริกเผา นะครับ นี่ ก็มะนาวก็ตามชอบเนาะ
อืม
ก็ถ้าเราใส่นี่ก็ประมาณสองลูกไหมพี่ปู อ่าแล้วแต่น้ำมันอีกเนาะ คร่าวๆประมาณสองลูกครับ แล้วแต่ท่านผู้ชม
แล้วแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่กินเปรี้ยว
อืม แต่สูตรนี้ก็เป็นสูตรมา
แต่ยำอะมันก็ต้องเอาให้ออกให้หมด
อืม
สามรส
อืม
เปรี้ยวเค็ม หวาน แต่ไม่ได้ว่าทุกอย่างก็คือไม่ได้ว่า อย่างใดอย่างหนึ่งก็จัดไปหมด
อืม นะครับท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำ อ่าลองทดลองทำกินกันเองได้
อืม
ที่บ้านก่อนเนาะ แล้วก็พอรสชาติประมาณนี้ จะทำเป็น อาชีพเสริมก็ได้เนาะ อันนี้รสชาติก็รสชาติตามชอบนะครับ
มันก็ไม่คือ
อืม เพราะว่าที่สังเกต
ใส่ อันนี้ต้องใส่หวานไปอีกหน่อยเพราะว่ากุ้งแห้งเรามันเค็ม
อืมครับ
ถูกไหม
ก็คืออย่างเชฟปูกำลังจะบอกเราว่าองค์ประกอบของวัตถุดิบนะครับเราก็ต้องปรับ ต้องปรับนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้าเชฟปูว่างนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเลือกวัตถุดิบในตลาดสดกันเลย นะครับแต่ช่วงนี้อาจจะเรื่องของโควิดอะไรนิดนึง
อืม
นะครับเราก็ต้องต้องระมัดระวัง กันนิดนึงนะครับ โอเค ปึ๊บ อ่านี่ใส่เครื่องลงไปก่อนนะครับ อืมตะไคร้ลงไป นะของนะครับรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ารับรองได้เลยว่า คุ้มค่าแก่การรอคอยนะครับ พยายามอยากให้ท่านผู้ชมดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า ขั้นตอนการทำนะครับแล้วก็ลองเอาไป ทำกินที่บ้านกันดู นะครับลอง แล้วก็ดูว่ารสชาติเป็นยังไงจากกับที่เชฟปูมาแนะนำเคล็ดลับให้เราวันนี้นะครับ
เดี๋ยวให้พงชิม
ครับวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้คุยกับเชฟปูนะครับอย่างวัตถุดิบนะครับที่เป็นตัวแปรสำคัญวันนี้ก็คือกุ้งกุ้งแห้งเนาะพี่ปูเนาะ
ใช่
ที่ทำให้ เราต้องปรับรสชาติอีกนิดหน่อยนะครับแต่เราลองชิมดูก่อน
ถ้าเราซื้อกุ้งเกรดดีมันก็จะไม่ค่อยเค็มอันนี้เราก็ถือว่าเรามาทำกินกัน
อืม ก็เลยต้องปรับเหมือนในดอกเค็มหน่อยๆเนาะ
ใช่
ก็เลยต้องปรับเอ่อต้องตัดน้ำตาลไปนิดนึงเมื่อกี้ครับเราก็ต้องปรับปรับ บางทีวัตถุดิบเราจะในในพื้นถิ่นเราอาจจะหายากนิดนึงนะครับลองปรับ อ่าทีนี้ก็ มีมะม่วงหิมพานต์ นะครับ ในมะม่วงหิมพานต์เราต้องไปเก็บในป่าใช่ไหมพี่ปู ป่าหิมพานต์แล้วก็จะเจอคนทัน แล้วก็เจอมักกะลีผล อ๋อนั่นเป็นวรรณคดีไปละ จะเอาลงอย่างนี้นะครับอ่า
เดี๋ยวเราเค้าไปเลย
เข้าไปเลยเพราะว่าจะได้เข้า
ถ้าเกิดเรามาราดอะเดี๋ยวมันจะไม่ถึงเครื่อง
อ่าไม่ถึงเครื่องนะครับนะ คืออย่างตามร้านอะไรเนี่ยเขาก็จะราดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
หรือว่าอาจจะมีตักเป็นเป็นถ้วยให้แล้วก็ให้เราราดลงเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะแต่เนี่ยเราทำกัน
แต่อย่างนี้ดีกว่ามันจะได้
เข้าเครื่องอืม อืม ครับท่านผู้ชม
โอเค
นี่ครับดูท่านผู้ชม อืม
อืม
น้องเอ็มนะครับ ลองชิมดู
เนี่ยแต่ท้องปลาดีมากพูด
โอเคไหมหนึ่งสองสาม
ถ่ายแล้ว
อ่ะถ่าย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 แล้ว
เออ
ส้มดีสองมือแล้วก็ตักปลาด้วยแล้วก็
อันนี้ เอาโอเค วันนี้เมนูอะไรครับพี่บอกผมหน่อย
เมนูอะไรนะครับเชฟปูเนี่ย
เจ๊ปูครับ
ปลาทับทิมทอดลุยสวน
อืม
ปลาทับทิมทอดลุยสวน
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้พูดอย่างเงี้ย
มัน
อ่า
มันแล้วแต
ไม่เมื่อ่กี้มีตะไคร้ด้วยเมื่อกี้ที่ที่ได้ยินมาเมื่อกี้
อ่ะมันก็ไอ้
เอาละ
อ่าอ่
นี่ก็ได้ปลา
อ่าอั
าโอ
ปลา
นนี้ชิมชิมไปแล้ว
เคครับ
ทับทิมทอด
ชิมไปสองคำแล้ว
มันเป็นคอลเลคชันโอเค
อ่าอ่า
เออ
อันนี้
กูหาแขวะเอาไว้ไม่รู้เรื่อง
เรามาหยิบชิ้นปลากันก่อน
อ่า
เออ
เฮ้ยพี่โอ้โหทอดโคตรละเอียดเลย
เฮ้ยพี่เอ็ม
อืม
นี่ดีเลย
อ่ะ
เองต้องตักเครื่อง
นี่
ไม่ไม่เม็ด
ด้วย
อ่ะตักไงตักเครื่องตักเครื่องเดี๋ยวตักให้ดู
มะม่วงเนี่ย
อ่าอืม
เรามาตักเครื่องดูสิ
นี่เม็ดมะม่วงอร่อยกว่า
ว่าจะเป็นยังไง
เอ๊ะเป็นเม็ดมะม่วงปะ
เม็ดมะม่วง
เครื่องนะครับมีอะไรบ้างครับ
อืมอร่อยอยู่
มีกุ้งแห้งทอดมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอด
บอกผมหน่อย กุ้ง
แล้วก็มีถั่ว
ตะไคร้
อืมโอ้โห
ต้นหอม กระเทียม
เป็นพืช
ผักชีใบยาว
เป็นพืชผักสวนครัวที่แบบหาได้ง่ายเลยนะพี่
สมุนไพรทั้งนั้น ของดีทั้งนั้นเก็บไว้ทำไม
ลอง ลองเลยดีกว่า เต็มคำเลยว่ะ
มันเป็นมะม่วงอร่อยจังเลย แต่กุ้งไม่เขากินกินมาเปล่าไม่กุ้งไม่คือ
แป๊บนึงนะครับ อ่ะ
กุ้งมันนี่นี่ไงกุ้ง
ดูนะครับ
คำโตๆมาเลย
เครื่องและเนื้อปลา
เออ
อือหือ
ตบ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ตบโต๊ะเรื่องไงหน้าตบโต๊ะเรื่องไงหน้า
อืม
โอ้โหลง
ตบโต๊ะ
อร่อย
ตบโต๊ะ
ไอ้อันนี้อะไรนะอันนี้อะไรนะนี่ไหนอะ
โชเล่อะ
โรเล่
แม่เมื่อกี้ที่โฟตั้งใจที่โฟแกทำเงี้ยปึ้งอะไรเงี้ย
เออ
แล้วไปตบหน้าสิเลย
อื
โอ้โห
มขึ้นเลยยัง
ไม่ทันแล้ว
หมอสุนินหมอสุนิน
โย่
หมอสุนิน
โย่ วันนี้คุณหมอสุรินทร์ก็มากินหมู
หมูอะไรปลา
เออกินปลา
โอเคโอเคครับ
เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยอร่อย
อ่าอร่อยอร่อยอ้าว
ได้เลย
เออ มามาเดี๋ยวกำลังอร่อยเนี่ย แต่พอก็ยัง
กินไปแล้ว
ชิมแล้วนะโอเค
อืม
แบบนี้คือเราทำกินเองถ้าเป็นตามร้านเนี่ยเขาก็จะแยกเอ่อน้ำ น้ำยำให้เราอันนี้เราราดแบบนี้เลยเนาะนี่ นี่นะครับนี่ นี่นะทุบราดข้างบน มาเลย นี่มาจัดกันเลยครับ นะครับ
ชวบ
อืม มัน เนื้อปลามันสดเนาะแล้วก็ อย่างเครื่องอะสมุนไพรมันจะมี รสชาติของสมุนไพรแต่ละตัวมันผสมผสานกันได้ดีมาก แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ เพิ่มความมัน นะทำให้ทุกอย่างลงตัวโอเคเมนูผ่านครับ โอเคพัก
Very good.
เชียบ